มานะครับผมคู่ระหว่างท่านฝั่ง บี บี ครับกับท่านตัวของ เอ่อ เคสตาร์นะครับมาแล้วนะ ก็ถือว่าโชคดีก็ยินดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่ถึงกี่โมงอยู่ถึงประมาณหกโมงครับเกือบเกือบหกโมงอ่ะ แล้วก็ออกแล้วช่วงเวลาเดือดดาลขอลองออกเข้าใหม่เซิร์ฟซีมันเป็นอะไรไม่รู้ สอดขนไล่ไปครับทางด้านโดของฝั่ง เอฟ ซี อาร์ ซัดใส่ด้านโทรอนโตโทโยครับ ซัดต่อเนี่ยครับผม ขอแปลอีกหนึ่งทีได้ไหมเรียบร้อย first blood ครับ สกอร์เป็นหนึ่งศูนย์ครับตอนนี้ทางด้านโดของเคสตาร์นำไปก่อนนะ ด้านฝั่งนี้จี้เข้ามาโดนเคว้งฟรีครับเขาคล็อกล็อกดีครับเคเจอาร์เพียวไม่รอดเหมือนกันฮะ สองศูนย์เลยครับถลำเข้ามาครับผมแต่เคไม่ขาดฮะแตกพ่ายกันไป เปิดมาตีครับซัดลงไปเซน เอฟ ซี อาร์ แต่ดึงเยอะครับผมสะบัดขนสแต็กมาครั้งที่สี่ช็อตมาสโลครับลากสโลออกไปก่อนครับท่านโทรอนโตฮะแล้วก็เป็นทางด้านฝั่งไนฟอลนี่เข้าตี เอฟ ซี อาร์ ครับแตกพ่ายกันไป สกอร์เป็นสองต่อสองก็ตอนนี้ห้านาทีจะขึ้นนาทีที่หกครับ แบบนั้นจีก็มาต่อครับ ปั๊มซัดลงไปข้างด้านฝั่ง Storm Spirit ครับผมบอลนิ่งเปิดมาซัดด้านคิงอาร์แรมนั้นปั๊มใส่นั่นคิงอาร์คิงอาร์เรียบร้อยลีมานาขึ้นไวครับท่านเซฟ ให้กับท่านฝั่ง จี พี เค ยึดท่านวอชเชอร์ไปครับยังไม่เห็นนะตอนนี้ เดินมาทะเลทะล่าผมขอเก็บทางด้านฝั่งครับวีสตอมรูซะหน่อยฮะไม่รอดครับโทรอนโต มือยังไม่ไหวพอทางฝั่งคิงอาร์ได้เก็บไปแล้วครับ สกอร์เป็นสามต่อสามครับทางด้านเคสตาร์แล้วก็บีบีหรือ Regeneration ครับทางด้านฝั่งอนาล็อกครับบอลเลนิ่งเปิดมาจากนี้ครับดึงใส่ด้าน เอฟ พี อาร์ แล้วก็จอห์นเบเกอร์เหยียบโซล่าการเดียนมาครับไซเดอร์เชอร์เมอร์ห่วงเข้าหลังหรือเปล่าครับเรียบร้อยครับ ทางด้าน เอฟ ซี อาร์ แล้วตอนนี้ไบดิ้งไลท์ผลักออกไปก่อนครับเซฟยังไงดีครับเข้ามาครับเคลียร์ตัวของฝั่งเอเชียนกันไปครับอนาล็อกเข้ามาขอสับครับผมทันเมนนิดนึงเซริเชนหนึ่งจับล็อกไว้ครับผมบอลเลนิ่งออกไปก่อนครับท่าน จี บี เค ท่านยังยิงซักก็มาที่ตัวของคิงอาร์ เค เจ ว่ายครับผม เค เจ ครับโดนไปหนักครับวันนี้ครับแตกพ่ายครับผม สกอร์เป็นสามต่อหกครับทางด้านฝั่งเคสตาร์แล้วก็บีบีฮะ ครับผมยี่สิบเอ็ด เอ เค ครับ ลากมานี่ครับบอลเลนิ่งเปิดไปครับ แปลครับโซนไว้ก่อนครับเคเจทางด้านคิงอาร์ก็ถอยฮะ คู่มาจังหวะนี้ครับทางด้านคล็อกเวิร์กครับผมวิ่งจี้เข้าไปครับผมปั๊มไรนั้นเย้าต่อแล้วฟิสิกแฟร์ลงมาครับอาเพียวครับเดินถอยแบบชิวๆสบายๆ ด้านนี้ซิงลิเชนจับล็อกไว้ที่ จี พี เค จี พี เค บอลเลนิ่งไปก่อนหนึ่งสเตครับมานาจะหมดเอาฮะคีเปอร์เข้ามาจอยครับแล้วก็ทำการรีมานาให้ครับ โอ้ก็ที่จับล็อกไว้แล้วเปิดมาโซลาร์การเดียนฝั่งนี้ปั๊มสติ๊กใหญ่ไปเหยียบเข้าเต็มดอกครับผมโดดได้หรือเปล่าอีกนิดนึง แรมแมนมาแต่ก็ไม่รอดอัพเพียวครับคว้างค้อนดักไว้เลยครับเซเลเชียฮัมเมอร์ฮะ ด้านฝั่งนี้เจาะเข้ามาหาด้านฝั่งบิสเซนแบ็กครับ บอลนิ่งเปิดมาใส่นั่น เอฟ ซี อาร์ ครับผมลาวก้อนกันต่อวางโซลาร์บลายครับอินครีสดาเมจเวทไปครับปั๊มตีหน้าอย่างเดียวครับ จี บี เค ถือว่าเป็นการสเปซไปครับตัวที่เหลือ แต่สเปซด้วยตัวคอนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับต้องเป็นตัว support สเปซ hook มาจากวันนี้ใส่ครับ Mystic Flare ครับผมละลายครับ hard lockdown ครับทางด้านโดของ เค เจ ถ้าไม่ได้ไปโชกตอนที่แพ้ Liquid ครับ เปิดมานี่ครับไปนิ่งไลท์ไป Illuminate Wave ต่อครับละลายคู่แล้วคิงอาร์แล้วก็ เค เจ ครับบีบโซนมากะให้ลูน่าตี tower แล้วเก็บ creep ครับ บอลเลนิ่งเปิดมาซัดไปครับผมทางด้านโดของฝั่งอนาล็อกเรียบร้อย Solar Guardian มาเหยียบครับรอไว้เลยฮะใส่ชุดใหญ่ครับผม โดน damage เวทแรงนะ ทั้งสตอมทั้งทางด้านโดของฝั่งคีเปอร์ และนี่ผมมาสเกลแมปเซนที่ดักได้ดีครับ ทางด้านเคสตาร์ขอบคุณหนึ่งร้อยบาทครับจากการโอนตรงเข้ามาคุณยุทธนาครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับ ผ่านทางด้านช่องทาง เอส ซี บี ผมใต้ description นะเลขบัญชีครับ member ฮะขอบคุณด้วยนะครับ เปิดมาผมล็อกมาต่อจังหวะนี้ก็ใส่หนักเป็นทางด้านฝั่งเทเลเบครับแยกดึงมาต่อบอลนี้เปิดไปครับทางด้านนี้กดโซล่าการเดียซัดมาต่อด้านคิงอาร์แตกพ่ายแล้วด้าน เอฟ ซี อาร์ เอฟ ซี อาร์ บอกเสียนั่นเอจิซอมีมอร์ทัลไปครับ โดนครับบอกเขาแพ็กมาดีกว่าเทเลเบครับยิงฟรีสปอร์ตดึงหน้ามาใส่ยิงหน้าบอกละลายไปเลยครับทางด้าน เอฟ ซี อาร์ ครับ ด้านตัวของฝั่งเนี่ยครับอนาล็อกถอยหรือเปล่ายังไงครับปั๊มยิงไก่ไว้ก่อนอีกทีครับผมเอาทั้งไก่ทั้งคนครับ บี เค บี วอลเซกดึงกันไว้ยิงซัดไปโหละลายเรียบร้อยครับอนาล็อกฮะไม่รอดครับผมจังหวะนี้สโมกเดินมาฮะตอนนี้ทางด้านโทโรโต้ครับ จี บี เค บอลนิ่งเปิดมาต่อวอลเซกได้ไว้ครับ เหยียบลงเต็มครับฝั่งลูน่า บี เค บี ไปก็เอาไม่อยู่แล้วนี่ก็ฮุกมาแล้วก็รีบวาร์ปกลับแล้วก็ เค เจ มีวอร์ดอยู่ให้กล่าวตรงนี้มองเห็นครับบิสแบ็กแล้วก็ฝั่งเอมเบอร์เข้ามา เปิดไปสตาร์เบเกอร์ควงต้อนรับหายไปครึ่งหลอดครับผมปีมาลงไปต่อกดทางด้านปัดสโตนครับผมสะบัดขนฟื้นเรื่องกันมาอีคลิปเปิดไว้ทางด้านฝั่ง จี บี เค ต้องถอยมาก่อนครับด้านนี้วงโกรจับล็อกสามมาครับโทรโต้ตัวโยกผมใส่หนักครับผม เค อาร์ ทางด้าน เอฟ ซี อาร์ ไปหมดครับอนาล็อกเอมเบอร์ก็ร่วงไปครับ บี บี หายไปจังหวะนี้โคสเตบายผมทางด้านตัวของ บี เค บี หมดก็เรียบร้อยครับเจอ จี บี เค เข้าโถครับจังหวะท้าย double kill นั่น จี บี เค ครับบอลนิ่งล่าต่อ เค เจ ว่าไงรอ cooldown Chakram Magic อีกนิดนึงครับ เค เจ ถอยครับเดี๋ยวจะทีมไวครับ กดเคลือบรอเวลายังเหลือๆ damage ล้นๆแล้วครับไนท์ฟอร์ อัดรอเลยครับทางหน้าโดของฝั่งเมเลบาร์ไรครับหรือคีปตีใกล้อะ อัดรอเลยครับผม timing is everything ครับ smoke แตกกันไปจังหวะนี้ครับผมด้านฝั่ง เค เจ แบบบอลแล้วนิ่งเปิดครับ Illuminate Wave ใส่ด้านฝั่ง เค เจ เรียบร้อยครับ Solar Guardian เปิดเขาตามไล่อยู่สตาร์เบเกอร์ควงเข้าไปที่ เอฟ ซี อาร์ เอฟ ซี อาร์ ครับผมยังไงต่อครับหนักหรือเปล่าครับโดนดึงมาครับเทเลเบตยิงหายไปเลยฮะ ด้วยพลังของด้านฝั่งซิลเวอร์เอชครับปิดพาสซีกันไปคิงอาร์วาร์ปกลับไปแล้วโคสเตบายพยายามจะหนีครับผมทางด้านอาเพียเหมือนจะเจอครับ วางนี้จะกราฟมาแล้วก็มองเห็นลีซีดฝั่งเข้าไปเลยครับมี บี เค บี ครับ แต่ถ้า บี เค บี วาร์ปกลับจะเจอครับปั๊มสติ๊กและโอเวอร์โกรนนะจำใจอาจจะต้องปล่อยตัวตายไปครับโกสเตปบายเรียบร้อยครับลูน่า เสื้อมันแหลก ผมก็ทำอะไรให้ไม่ได้เหมือนกัน เอจีเซอร์มีมาเข้ามาครับในฟอร์ชีสก็อยู่ที่นั่น จี บี เค ครับ อาจจะเจอตัวที่ใหญ่กว่านี้ก็คือนั่นฝั่งลูน่าบอลแล้วก็หน้าบีมไปครับผมเปิดตัวจริงมาเจอโซลาการเดียนครับผมเรียบร้อยครับโคเซบายครับ นี่นะฮะตัวจริงเสียงจริงดันออกไปยับยับผม วอลเสียงดึงกันไว้ครับผมแล้วก็ใส่ย้ำต่ออีกทีครับด้านของอเพียวจัดการนานาหลอกไปเรียบร้อยฮะ ฝั่งนี้ว่าครับผมไนฟอร์ครับทำการตี tower ครับผมซัดลงต่อฮะนับหนึ่งครับบาแรกครับ บอลลิ่งเปิดมาวอลเสกครับผมซัดลงไปครับแผ่นหลังผู้ชายโดนปิด passive กดธนบัตรสปอร์ตมาย้ำต่อฮุกมาเสร็จฝั่งไนฟอร์ไนฟอร์สนใจกด เอ พื้นยิงครับใส่รอบทิศทางของ เค เจ คอกเวิร์กร่วงกันไปจังหวะนี้จับล็อกขาลงไว้ที่นั่นอาเพียววอลเสกดึงมารวบสองทีนึงกินแบบเต็มกินแบบตึงเลยหรือเปล่าเว้ยคิงอาร์บอกแตกพ่ายกันไปครับอิลูมิเนตครับเวครับไล่ครับมาเรื่อยๆก็เซฟ spam damage ลงย้ำต่อครับซึ่งเกิดมาก็จะวานิ่งด้านฝั่งฟรีเซอร์แบ็กฟรีเซอร์แบ็กครับผมทางด้าน เอฟ ซี อาร์ เข้ามาจับล็อกอาวุธก่อนครับผมล็อกขาแบบนิ่งกด บี เค บี เปิดสวนไปแล้วอีคลิปมาช่วยกันหา damage ฝั่งนี้กด บี เค บี สวนอีคลิปกันไปยืนไม่ไหวก็โคเซบาย ละลายกันไปครับผมอีกครั้งครับทางด้านเคสตาร์เหลือกันบ้านอยู่คนเดียวคือทางด้านลูน่าฮะ tower ก็ไปครับบาร์แรกก็ต่อ จี จี คอครับสามสิบสี่นาทีฮะจบเกม โอ้โห ก็เป็นนั่นฝั่ง บี พี ครับ เกม control ครับเล่นเกมที่เร็วกว่านะเคสตาร์บอกแล้วก็ชนะไปครับ ยี่สิบเก้าต่อหกครับผม อู้ คีสตาร์เรเดียนนะครับผมทางด้านฝั่งเบดบูมก็ The Dire เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เอาโคโต้มาเป็น offlane นะโคโต้ offlane ก็ จะแพ็คก็ไม่แพ็คนะเอาจริง อาจจะมามา กึ่งแบบ support รี cooldown ให้กับแพงโกได้แทงรัวก็ได้ฮะ เป็นกิมมิคสำคัญในช่วงต้นนะ อี เอ็ม พี ครับโซนไปก่อนครับเพื่อซีเคียวเอาทางด้านฝั่ง creep ตัวหลังอะ มาถึงก็ first blood เลยครับนี่ฮะ
It was inevitable.
พูดไม่ทันขาดคำครับผมนะเจอทางด้านฝั่งวีโร่ครับล็อกขาแล้วตีหน้าไปครับแล้วนี่ก็เซเลเชียฮัมเมอร์ตัวเนเจอร์เวนอาจจะแตกพ่ายได้ครับ แล้วถอยดึงกันไป เอฟ ซี อาร์ บอกจัดการเรื่องโทรนโตโตเกียวครับ ส่วนทางด้านฝั่ง บี บี ก็เนี้ย เล่นความหวังในการถล่มสตาร์เบเกอร์ควงสองนะจะไปยืนติดกันอย่างเงี้ยโดนเซเลเชียเมอร์ต่อครับคิงอาร์เรียบร้อยครับชาโดเรียมปิดฉากครับผม
You think trees are
สตาร์เบเกอร์ควงครับ ด้านฝั่งบนนี้มาโทรอนโตเคโอครับเรียบร้อยฮะ นั่นคิงอาร์มาพี่แกเคาะหน้า วาบินลงครับบอกแล้วก็สปราวครับเคาะกันไว้พกขวานมาด้วยเหรอเนี่ยยังไงต้องพกขวานทุกคนนะเพราะว่าเนเจอร์เวทวาร์ปแก๊งมาเนี่ย เซเลเชียเมอร์เปิดครับแล้วก็สตาร์เบเกอร์ควงยังมาต่อใส่ด้านฝั่งนากานากาเกือบแตกครับ ชาร์จชันเรียแบบเต็มข้อผมแต่ไม่ถึงครับแปะไปที่นั่นคิงอาร์แล้วกัน แล้วมาดูตรงนี้ครับจี้เข้ามาต่อครับ รอเดินครับเข้าปั๊มสติ๊กแล้วก็ควงแล้วฮะ ควงเลยไหมไม่ต้องควงครับสเปรามาอย่างนี้เบียดไม่ออกครับ เดินตีแบบนักเลงแล้วทางด้านฝั่งอาเพียวและปั๊มนะฮิลลิ่งโลตัสเลือดเต็มเปี่ยมอะ ตรงกลางนี้ครับวาร์ปกลางก่อนสเปราไปซอฟต์เคิลครับกดวินวอล์กถอยแล้วครับแล้วเซนที่อัดครับ ยังไงดีครับ ชิลแคลสปิดงานไปได้ครับฉะนั้นอาณาหลอกฮะ ลงทุนแบบสูงสุดกันตอนนี้เซเลเชอร์เมอร์มาสตาร์เบเกอร์ควงไปครับเต็มๆครับโคสเตบาย ล็อกเอ็นสแนร์ไว้ที่นั่นเพียครับแปะด้วยชาโดเรียไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ กดครับผมนั่นมีเลยเมดแยกล่างมาครับคิงอาร์ครับวาร์ปซ้อนไปแต่วันนี้ก็โรลลิ่งเทอร์วาร์ปซ้อนเหมือนกันครับทางด้านของแพงโกเซเลเชียเมอร์จัดการแล้วโคสเตบายแล้วก็ใช้มุมแคบชนครับน็อกแบบไม่หยุดยั้งใส่เพียว อาเพียวครับผมไต่คอพิสปอยครับกลายเป็นว่าโดนลัวโดนแบบไม่หยุดยั้งครับผมซอมเคิลชิลคลายปิดไปได้ผมอนาล็อกหน้าของ เอฟ ซี อาร์ บอกก็เวฟครับตัดโทรโต้ครับยาวๆไปครับแต่เป็นการสเปซให้ลูน่าฟรีฟาร์มครับ ขอบคุณคุณ บี เค จี อาร์ นะครับหกสิบเก้าครับซัพพอร์ตเอสแอมจับล็อกไว้ฝั่งนี้สตาร์เบเกอร์ควงก็ไปยับต่อครับทางด้านฝั่งคิงอาร์ครับเรียบร้อยฮะไกใส่ด้านดูหน้าด้านบนนี่โดนครับ โซล่าการเดียนซ้อนแน่นอนฮะ แฟร์เปิดไปนี้ก็โซล่าบลายครับ โรลลิ่งเดอร์มาต่อครับโซล่าการเดียนมาพิสถานการณ์ใส่ครับผมไนท์ฟอลยืนทนครับ แล้วไงดีโดนสตันครับลูกบอลกันไว้ครับทางด้านอนาล็อกอนาล็อกไถไปเลยครับโรลลิ่งเดอร์วิ่งยาวๆยาวต่อฝั่งนี้มาครับเคเจโดนบัตรแกเนตแปะครับผมแล้วก็เปิดแมปกันเข้ามาอิลูมิเนตเวกตัดเลือดกันหนึ่งแต่ก็ไม่รอดที่ครับเคเจครับ เข้ามาเจอกันครับผมโคสแนปเปิดมาทอร์นาโดยังต่อ อี เอ็ม พี ครับโซนกันไว้เบเบอร์เมนดึงจับล็อกครับผมแล้วก็แปะด้วยแชนโดเรียปั๊มสติ๊กสู้แต่ไม่ตายครับทอร์นาโดของคิงอาร์ครับในขณะเดียวกัน จี พี เค ร่วมไปครับโดนสปราวบอกแล้วก็เนี่ยโซลเคิลชิลคลาสส่วนมาจากอนาล็อกฮะ อินวอเกอร์เดินมาต่อเก็บท่านรังดับเบิลดาเมจฮะสปราวถึงหรือเปล่าครับถึงด้วยฮะแต่ก็พกขวาตัดออกไปโรลลิ่งเดอร์มาแต่วันนี้บลัดแกนเนี่ยแล้วมุมแคบแล้วก็อินวอเกอร์ต้องหลบหนีจากมุมแคบหรอโดนเกี่ยวทอร์นาโดกวาดแนวหลังครับแต่ก็น่าจะไม่รอดครับเกี่ยวได้สวยครับเชิญฟังแพงโกเรียฮะตรงนี้ เสื้อคิวบอยผมว่ากูสารลายสักมะพร้าว เปิดมาโซล่าการเดียนนะผมสตาร์เบเกอร์ควงเข้าไปครับอัดหนาครับผมท่านฝั่ง เอฟ ซี อาร์ ก่อนลายงูสักลายมะพร้าวดีกว่าเท่กว่ากันเยอะ อี เอ็ม พี ครับล็อกไปครับจังหวะนี้ฮอกเวิร์ครับซัดได้สวยครับทางด้านของฝั่งเคสตาร์ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนนะแพ็กเกมเดินเกมบ้างครับ โอสแนปเปิดทอร์นาโดครับเกี่ยวนะโรลลิ่งเดอร์มีฮะ โอ้ยโดนล็อกขาโรลลิ่งเดอร์ไม่ได้เกือบแตกครับผมแล้วฮุกมาเอาติดกันเองครับ จังหวะนี้ครับกัดฟันฮุกไปครับแล้วก็เพาคอกจับล็อกต่อซันสไตล์มาดักอนาล็อกแต่ไม่ได้อิลิมิเนตเวฟไปซะ จี พี เค จี พี เค โดนแทงแตกไปเรียบร้อยครับ ลูน่าจะเข้ามาปีผมแต่ก็ไม่เจอแล้วตัดทางด้านฝั่งเนี่ยอาเคนรูนไปเจอกับอาแล้วก็ฟาร์มต่อฮะด้านนี้ว่าไงครับผมโดนไปหนักเลย เอฟ ซี ไอ สัตว์ใครไปครับผมเวสเซลเผาโซล่าการเดียนเหยียบมาแต่ว่าไม่โดน เอฟ ซี อาร์ ก็วิ่งแบบพริบๆไปมีนั่นบูทวาร์ปนั่นเองฮะ แบมเบอร์เมสถึงหรือเปล่าแฟร์มาสะดุดกันนิดนึงชาโดเรียมชาร์จแบบเต็มครับซัดลงไป เอฟ ซี อาร์ เอฟ ซี อาร์ ยังวิ่งครับยาวๆครับมาแสง มาต่อครับซันโดยิงพีโคสแนปครับแล้วก็เวเซลเผาบัตรเกเนตมาแล้วตบทุบไปครับใส่ด้านฝั่ง เค เจ เค เจ เรียบร้อยครับแต่ตรงนี้โดนชิวแคลนมาก็ล่วงเหมือนกันโซนเข้าแทงสวนมาครับอนาล็อกจัดการโทโรโตโตเกียวไปได้ครับ ล่างนี้ครับไม่หยุดยั้งอีกครับผมทอนโดเปิดไปแล้วเบสแลมไถก็มาเน้นๆใส่ เอฟ ซี อาร์ สตาร์เบเกอร์ควงครับหายไปเลยครับโจมิเนติ้งของทางฝั่งเซฟครับ ฮุกมาครับผมจับล็อกต่อครับที่ด้านเซฟยังไงดีช่วยกันหา damage กันหรือเปล่าครับแหกรั้วออกไปครับกดที่ด้านโดชาเรียมชาร์จมาแล้วก็ซัดลงต่ออีกทีครับเคเจหายไปครับ ตรงนี้ก็วางเซนที่ครับผมหักออฟเซอร์วอร์ดออกครับโทรอนโตแล้วก็มีทาเลนต์ครับลบไปอีกหนึ่งครั้งก็คือสองที สองทีครั้งที่สามติด เปิดมาซันสไตล์ไปครับแหม หนึ่งตีครับควงย้ำต่อถึงหน้าตัวของฝั่งอนาล็อกล่วงไหมครับเจอโอโกรจับล็อกฮะแล้วก็ซันไตรหายไปเลยครับแพงโกะ ใครๆก็มีพี่กี้เป็นไอดอลมาโนทงโนเทลอะไร บ้าบอถ้าพี่กี้เท่านั้น
Is
มาเอจิสครับผมถึงด้านโนของฝั่งไนฟอร์ ด้านโนของแพงโกครับผมก็เก็บตังค์ซื้อนี่ครับ อากานิม แบบเมสล็อกไว้ผมเจ็ตแพ็กถอยไปก่อนตอนนี้โรลลิ่งทันเดอร์ไถลากออกมาเลยครับสเปลามาหรือเปล่ายิมเกอร์ยังไม่มี บี เค บี ก็โดนไคแบบหนักครับผมโรลลิ่งเดอร์ชนแบบยิมเนตเวฟไปครับเรียบร้อยครับส่วนด้านฝั่ง เอฟ ซี อาร์ ก็แตกพ่ายครับเพียวควงคอนครับล็อกขามานั่นคิงอาร์คิงอาร์บอกโดนเคาะไปหนึ่งทีครับบอกแต่ว่าหนีกลับไม่ได้เบสแล้วใส่ก็ไปต่อเซนด้านฝั่งนาล็อกนาล็อกชิลแคลสไปแล้วโดนเคิร์สคาวย้ำต่อยหนึ่งทีสตาร์เบเกอร์ควงเข้าหลังมาตีตีล็อกขาแล้วตีคลีมาหกร้อยหายกันไปเลยทีเดียวฮะทางด้านอนาล็อกเจ็ตแพ็กเข้ามาปักนั่นวอร์ดย้ำต่อเคเจส่วนนากากระจายครับอีลูชั่นก็บอกเข้ามาดันเลนแบบหนักๆเลยฮะเคเจกำลังเจ๊กันนิมครับอีกแปดร้อยเท่านั้น ลงมาเลือดไม่พอผมทางด้านโทโรโต้ครับน่าจะรีซีดครับยัดไปก่อนซันสไตล์มาแบบเป๊ะๆเลยครับเรียบร้อยครับ ฝั่งด้านบนนี้ครับคิงอา รีซีดไปครับผมแล้วก็นี่จะกราฟ รอทุบครับผมวินวอล์กโจ วินวอล์กโจโจโคสแนปเปิดครับผมใส่ด้านคิงอาสเปลาเปิดครับผมพยายามจะหนีหนีไม่พอครับคอนโดปิดฉากกันไปเรียบร้อยครับคิงอาอีกแล้วก็บัตเตอร์ไฟ มาทำบอร์ดครับตอนนี้อ้าว ฝั่งนี้ก็ซัดมาแล้วก็โซลากาเดียครับไล่กันไปแป๊บเมตรเหยียบมาครับ แล้วก็ควงครับผมตบคีตบคีครับยังไม่ต้องควงเลยฮะไม่มีตังก็กดไลค์คลิปก็ได้ครับสบายๆพี่ชายไม่ได้บังคับ donation กันขนาดนั้นนะ
Absolutely no. Absolutely no.
แค่มาดูก็ดีใจแล้วครับ สำหรับคนที่มีกำลังนะ ไม่สนใจครับทางหน้านี้ตีบาร์อะไรครับเพราะว่ามีทางด้านของฝั่งเอเจสิบห้าวิหมดแล้วจะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะ ถอยไปรีเลือดดีกว่าครับถ้าตายแบบลึกนี่อาจจะเลสคิวไม่ได้ผม
Look at Dire's
แสดงว่ารวยตัวเขือ พุ่งมานี่ครับผมแล้วก็น็อกออกไปครับโรลลิ่งเดอร์ชน บี เค บี มาครับรอบนี้โซล่ากาเดียสวนมาทางด้านคิงอาร์ลงมาต่อเจอ อี เอ็ม พี ครับผมแล้วก็แบมเบอร์เมครับซัดลงไว้เรียบร้อยครับเนเจอร์โปรเฟชฮะ เอาด้านนี้ครับโอคล็อกกิ้งสตันตัวเองครับต้องรีบถอยกันก่อนลูน่าครับพยายามจะดักหรือเปล่า เซนเชอร์เมอร์ลากมาครับผมกระแทกรัวกันไปวิ่งจี้เข้ามาต่อครับทางด้านเพียวเจ็ตแพ็กฮะ เจ็ตแพ็กบิน กดทางด้านฟาดครับ โซ่แทรกกุญแจมือ เซเลเชียเมอร์ลากไกลอีกรอบแล้วซาเบเกอร์ควงเข้าเต็มหลังครับมีล็อกดาวน์จากด้านโดของลูน่าครับลูเซียนบีมเรียบร้อยแต่นี้มันโดน nerf เยอะในการแบบตีรัวๆในช่วงต้นนะ เอาซันสไตล์มาเจอพอดีครับต้องรีบกดหลับก่อนนะ โดนปีโดนไปง้างไม่ได้ทีครับผมโดนครับ อี เอ็ม พี รวบตึงครับหายครับคนสเตบายโอ้โหอุตส่าห์ฟาร์ม เอจิสมาของทางด้านฝั่งไนฟอร์
Dire's top tower is under
พุ่งมาสแปนไม่โดนนั้นอาเพียวสตาร์เบเกอร์ควงสวนไปเนี่ยครึ่งหลอดแล้วทางด้านนานาหลอกต้องถอยก่อนนะ
Dire's top tower has some radiant shaped problems.
สตาร์เบเกอร์ควงไฮทีฮะควงแบบมันๆนะครับอาเพียวควงทั้งวัน
Radiant's top tower. Radiant structures are fortified. And over here, Radiant's top tower.
ตีด้าน tower ครับตึงๆเลยครับมีเอจิสครับผมฝั่งด้านหลังเขา cut off ไปลายฝั่งนี้ตีบ้านครับไม่สนใจ โลนี่เดอร์เข้าหลังครับด้านลูน่ายืนแบบโซนครับลูน่าเป็นตัวค้ำแล้วทางด้านแพงโกครับพี่แกถลำลึกครับผมโซล่ากาเดียนมาเหยียบฮิวให้เพื่อนก่อนครับแล้วตรงนี้เมทิโอบทตามหลังดิฟิติ้งบลัสเข้าไปโซลเคิลพยายามจะหนีครับโดนตีคลีตัวแตกครับผมนั่นนานหลอกครับส่วนด้านฝั่งลูน่าค้ำจนเอจิสหมดหรือเปล่าโลสตอบเคลือบให้ครับผมสเปลหยุดเบรกเลื่อนฝั่งลูน่าไว้เวียงมาครับคูดาวเนอร์สตานิกกำลังจะมารอดไหมไม่รอดผมเจอไบดิ้งไลน์ครับตัดกันไปครับผมเสียเอจิสปาฮะ ขึ้นมาใหม่ครับ บี เค บี ยังอยู่ซาตานิกโหลดมาตอนนี้ตีบ้านละลายไปเลยครับด้านฝั่งนี้ทำครีปมาเหงาๆก็
Radiant's top barracks has fallen.
คิงอาร์ แทงโกซื้อเกิดได้ฝั่งนี้สโมกเฟกเข้าไปต่อสตาร์เบเกอร์ควงที่กอนแต่บายบีม อี เอ็ม พี ดูดเข้ามาเรียบร้อยครับไม่มีซื้อเกิดครับนากา ก็ตีด้านทาวเวอร์ครับยับอาเพียวบอกว่าตีตรงนี้อาเพียวนี่ลุกยืนขึ้นเลยแต่ว่าทางฝั่งไนท์ฟอร์บอกว่าขอเนียนตาผมเมกะคลิปก่อนละกันฮะ อีกเวงไป buff damage ให้ลูน่าแบบเบิ่มๆครับอินวอเกอร์ครับทั้งตีเร็วทั้งตีแรงอีรูมิเนตเข้าไปครับลูน่าจ่าย บี เค บี แล้วมีโลตัสออฟเคลือบเงาเงากันเลยครับผม ตีไปครับผมทางด้าน tower tier สี่ก็ไม่มีเคลือบแล้ว กระสุนชิงเป็นว่าเล่นครับผมยังไงครับตีโทรนย้ำต่อ โปรครับผมโปรฮิปโทนแล้วก็ใส่ต่ออีกทีครับทอร์นาโดกวาดไปตกลงมาร่วงครับคิงอาร์เนเจอร์เพดดีคลิปกวาดโซนออกไปแล้วผมใส่หนักที่ด้านฝั่งครับ เอฟ ซี อาร์ เอฟ ซี อาร์ เรียบร้อยแล้วก็บ้านแตกกันไป จี จี เป็นทางฝั่งทีม บี บี ครับได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเจอกับแต่รอนครับในหกโมงเช้าฮะ กำรอไว้เลย สองศูนย์ พูนสวัสดิ์ครับถ้าฟ้าไม่ทันลูน่าและเงินไม่ฉีกนี่ก็หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวครับหวานเจี๊ยบเนเจอร์เพลครับหลายต่อหลายทีมครับพยายามที่จะเอากลับมาเล่นในรอบ main event ครับผมแต่ว่าผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่า warp in gank ในช่วงต้นได้ผมนะแต่ช่วงกลางเกมหรือว่าช่วงแบบจบ lane phase เนี่ยไม่ค่อยดีครับเพราะว่าเลือกเนเจอร์เพลมาไม่มีคน connect ครับผมนาการ damage เจ็ดพันสี่ร้อยครับยังไม่ได้แตะใครเลยนี่คือหลักสำคัญเลยครับยากเอาการเอางานนะครับผม จี จี กันไปครับ